สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา test เครื่องเจีย tool auto นะคะ Okuma GP34 ค่ะโอเค เริ่มเลยค่ะ
อันนี้เป็น แม่เหล็ก ปิดแม่เหล็กเปิดแม่เหล็กตรงนี้ เปิดปุ๊บก็จะยึดแน่น
อืม แน่น แน่น
แน่นเพราะงานใหญ่
อืม
ก็อันนี้ปิด อันนี้ก็เซตให้วิ่งเข้ามา500แล้วก็ ให้เจียเข้ามา500ความเร็ว25แล้วก็มันจะเป็น3 step ตะกี้ step แรกวิ่งเข้ามา500เจียมา500เร็ว step ที่2ให้เจียเข้าไป85เร็ว6จะช้าหน่อย แล้วก็ step ที่3ให้เจียเข้าไป50ทีละ1ความเร็ว5แล้วก็เคลียร์ผิวหน้างานแช่ทิ้งไว้100 millisec ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เปิด น้ำเหล็กแล้วก็กดอัตโนมัติ ก็จะวิ่งเข้ามา500ก็จะไป step แรก เกียร์500ตัวนี้ก็จะวิ่งไปถึง500แล้วก็จะเปลี่ยน step เป็น85ใกล้จะ500แล้ว พอครบ500ก็จะเป็น step ที่2ตอนนี้ step ที่1นะ500แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น step ที่2
อันนี้ก็จะช้าลงแล้ว
ช้าลงเข้าช้าอีก ก็จะเป็น585
อ๋อ วันนี้5.3แล้ว5.4 แล้ว
ก็ อันแรกเราตั้งไว้500 step ที่สอง85ก็ได้585ก็จะเปลี่ยนเป็น step ที่สาม
500
step แรก500 step ที่สอง85ก็จะเป็น585ก็จะไป step ที่สาม85ปุ๊บก็จะไป step ที่สามปุ๊บ
อ่า
อีก50
อีก50 step นี้ที่สามนี่เร็วเหรอ ช้าช้า
เจียร์ได้สาม step แล้วแต่เราจะ